ท่านกรุณาได้ลงรายละเอียดค่อนข้างลึก ถึง สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่ประเทศพม่านะครับ แล้วก็ได้ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์หลายอย่างนะครับที่เป็นประโยชน์ในการที่จะทำงานในเรื่องนี้ต่อไป ผมเองต้องขออนุญาตได้กราบเรียนว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย เป็นปัญหาของทุกประเทศนะครับ ไม่ว่าจะจีนกัมพูชาสิงคโปร์ไต้หวันญี่ปุ่นฮ่องกง มาเลเซียอินโดนีเซียมีหมดครับในกลุ่มอาเซียนเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนต้นเนี่ยท่านรังสิมันได้พูดถึงเรื่องการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับผมเรียนว่าในเรื่องนี้เนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนปลายปีที่แล้ว ท่านนายกรัฐมนตรีไทยนะครับท่านเศรษฐาทวีสินได้เดินทางไป ที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็ได้มีการ แลกเปลี่ยนข้อมูลในเรื่องของการดำเนินการปราบปรามเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็อาชญากรรมทางเทคโนโลยีรูปแบบต่างๆเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีจากกัมพูชาก็ได้เดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็ได้มีการพูดคุยถึงปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็เสาสัญญาณเถื่อน ตามแนวชายแดนต่างๆนะครับ ผมเรียนว่าวันนี้เนี่ยปัญหาหลายอย่างที่ท่านพูดมาเนี่ย จากการเปิดการปฏิบัติการของศูนย์ เอ โอ ซี นี่จะเห็นได้ว่า เราใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน ในแต่ละเคส ในการที่จะขยายผล ไปถึงกระบวนการ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ยกตัวอย่างนะครับวันนี้เราเริ่มมีการจับกุม ได้หลายแห่งวันนี้มีการจับกุมเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับผมยังไม่ขออนุญาตเปิดเผยข้อมูลนะครับเพราะว่า มีการสืบสวนสอบสวนขณะนี้ที่จังหวัดเชียงรายในภาคเหนือ นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ท่านได้พูดถึงเรื่องของการจับกุมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เรื่องนี้เนี่ยเป็นการบูรณาการงานร่วมกันระหว่างกระทรวงดีอี ตม ดี เอส ไอ กสทช และเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ได้จับกุมทั้งคนไทยและคนต่างชาติ เก้าสิบ คนครับ ตอนนี้เราพบตัวการในประเทศไทยก็เป็นทำนองเดียวกับที่ท่านรังสิมันได้กรุณาได้พูดนะครับ หมายความว่าเป็นนักการเมืองที่ระดับท้องถิ่น นะครับซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ นะครับแล้วก็จะเชื่อมโยงไปถึงตัวการใหญ่ที่มีสูงกว่านั้นอีกนะครับขณะนี้อยู่ระหว่างการเชื่อมโยงข้อมูลให้ไปถึง ทุนจีนหรือทุนต่างชาติอะไรต่างๆที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ในกรณีเล่าไก่เนี่ยผมเรียนว่าคนไทยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนที่เดินทางไป มีประมาณ สิบคนนะครับมีหมายจับอยู่ เป็นหมายจับที่เกี่ยวข้องกับคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งสิ้นนะครับนอกจากนั้นแล้วอีกหลายสิบคน ก็มีการเต็มใจไปก็มี บางส่วนถูกหลอกลวงไปก็มีในเรื่องนี้เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำงานร่วมกับกระทรวงดีอีครับในการติดตามอย่างใกล้ชิด ในการขยายผลในเรื่องต่างๆ ผมเองต้องขอขอบคุณข้อมูลท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้นำเสนอแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ตอนท้ายท่านพูดว่ามีนายตำรวจยศพลตำรวจตรี มีนักการเมืองอดีตปลัดเกี่ยวข้องหรือใครก็ตามทั้งสิ้นนะครับ ผมเรียนว่ารัฐบาลโดยท่านนายกเศรษฐาทวีสินไม่ไม่ปล่อยแน่นอน นะครับ เราจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดและเป็นไปตามตามกฎหมาย ส่วนเรื่องผลกระทบหรือเรื่องอะไรต่างๆก็ตามที่ท่านบอกว่าจะต้องเกรงใจใครหรือไม่นั้น ผมเรียนว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ของพี่น้องคนไทยรัฐบาลต้องทำแม้เหตุการณ์บางเหตุการณ์นั้นจะต้องไปถึงต่างประเทศนะครับท่านนายกตัวอย่างกรณีของที่เมยวดี แล้วก็ซีนุวิลนะครับ วันนี้เราก็ดำเนินการจับกุมอย่างตลอดเวลานะครับแต่เฉพาะฝั่งไทยแล้วก็ มีการทำงานร่วมกันในทางลับอยู่นะครับผมเรียนอีกครั้งว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ แล้วก็จะดำเนินการอย่างเคร่งครัดส่วนข้อเสนอแนะของท่านรังสิมันต์โรมนะครับ รัฐบาลก็จะรับไปพิจารณาแล้วก็หลายอย่างนี้รัฐบาลทำแล้วนะครับ ท่านพูดถึงเรื่องวาระแห่งชาติท่านพูดถึงเรื่องจุดผ่านแดนธรรมชาติที่ ต้องกวดขันมากยิ่งขึ้น ท่านพูดถึงระบบไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตที่ต้องไม่ใช้ในทางที่ผิดกฎหมายสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องจำเป็นทั้งสิ้นนะครับ เรื่องคณะกรรมการตรวจสอบเส้นทางการเงินตอนนี้ดำเนินการอยู่นะครับ ผมเรียนว่า เรามีแผนที่ทำงานร่วมกับ ดี เอส ไอ และปปงอยู่ในการโยงเส้นทางการเงินจากปฏิบัติการ เอ โอ ซี ร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแผนเส้นทางการเงินนี้เราสามารถจับกุมและก็สามารถยึดทรัพย์ได้พอสมควรนะครับเพราะนั้นแล้วเรื่องนี้ต้องขอบคุณท่านที่ได้ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนการที่ท่านนายกเดินทางไปเนี่ยสทนี่ จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับการอภิปรายนะครับ ท่านนายกได้เดินทางไปตรวจราชการทุกแห่ง ไม่ว่าที่ไหนที่มีความสำคัญก็ตามแต่อย่างไรก็ตามท่านท่านรังสิมันต์ได้เน้นเรื่องเมยวดีนะครับผมเองรับเรื่องนี้ไปนะครับแล้วก็ เห็นว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องคนไทย แล้วก็ทำความเสียหายให้กับประเทศไทยจนถึงขั้นที่ท่านบอกว่าจะยกระดับเป็นวาระแห่งชาตินั้น ก็รัฐบาลก็เห็นไม่แตกต่างจากที่ท่านเห็นนะครับเพราะฉะนั้นข้อเสนอแนะทุกอย่างนะครับต้องขอขอบคุณท่านด้วยความเคารพอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หากมีข้อมูลท่านสามารถนำส่งเพิ่มเติมได้เพื่อที่เราจะทำงานร่วมกันต่อไปในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้เด็ดขาดต่อไปขอขอบคุณครับท่านประธาน
ครับท่านรังสิมันต์ครับมีอะไรครับ
ครับท่านประธานครับสั้นๆนิดเดียวครับอยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับท่านรัฐมนตรีครับผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะครับเรื่องแรกนะครับในเรื่องของเล้าไก่นะครับตัวเลขตัวเลขอาจจะห้าร้อยกว่าคนนะครับท่านประธานที่ที่เราไปช่วยเหลือมานะครับผมพูดกันตรงๆนะครับเรายังมีปัญหาอยู่ว่าคนไทยนะครับที่ไปเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ผ่านด่านตมการที่จะระบุตัวเลขตรงนี้ยากมากดังนั้นในสิ่งแรกที่เราควรจะทำนะครับแล้วเราต้องประชาสัมพันธ์ให้เขาเข้าใจว่าเราจะไม่เริ่มต้นด้วยการบอกว่าถ้ากลับมาแล้วจะดำเนินคดีถ้าเราเริ่มต้นแบบนั้นจะไม่มีใครกล้ากลับมาครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยจะต้องมีการคัดกรองทีนี้ปัญหาที่สองครับที่อาจจะแจ้งกับท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีการคัดกรองเหล่านี้ให้ข้อมูลกับท่านรัฐมนตรีนะครับมันมีการเรียกสินบนบางครั้งนะครับมันมีการเรียกในเรื่องของส่วยนะครับของเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะครับซึ่งกระบวนการแบบนี้อยากให้ท่านกำชับนะครับให้มั่นใจว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะไม่ทำมีพฤติกรรมแบบนี้ประการที่สามครับผมคิดว่าในเรื่องของบัญชีม้าเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมมีนาตาชานะครับอยู่ที่ปปงปัจจุบันตัวเลขล่าสุดที่ผมเพิ่งทราบนะครับไม่กี่วันก่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บัญชีที่เป็นบัญชีม้าแล้วเท่าที่ผมทราบคือปัจจุบันนี้ไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจังกับบัญชีม้าอีกแล้วนะฮะมันเลยทำให้เป็นปัญหาที่ไม่รู้จะจัดการยังไงฮะเงินมันก็โอนไปไวอยู่แล้วนะครับแต่การจัดการอย่างน้อยปิดบัญชีม้าเพื่อให้เป็นแหล่งฟอกเงินเนี่ยเราก็ทำไม่ได้แล้วสุดท้ายครับสุดท้ายก็คือว่าผมอยากให้คือท่านนายกทำได้เลยฮะคือในเรื่องของจุดผ่านแดนต่างๆเนี่ยนะครับท่านสามารถสั่งตำรวจได้เลยนะครับในการที่จะไปอยู่ตามจุดผมยกตัวอย่างอย่างเช่นที่เมื่อกี้เมียวดีต่างๆเนี่ยมันเป็นท่าใหญ่โตมหามโหฬารครับผมไม่แน่ใจนะครับฝากท่านรัฐมนตรีตรวจสอบด้วยว่าท่านี้มันก่อสร้างถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องจริงๆนะฮะก็ต้องมีคนที่ประจำจุดนะครับการข้ามผ่านแดนต่างๆนะครับขั้นต่ำที่สุดมันต้องมี border pass ทุกวันนี้ไม่ต้องมีอะไรฮะบัตรประชาชนยังไม่ต้องใช้เลยแล้วก็สุดท้ายจริงๆท่านประธานผมอยากเห็นเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติเราคุยกันเรื่อง call center เราคุยกันเรื่อง scamming มาหมดแล้วผมฉายภาพให้ทุกท่านให้ท่านได้เห็นแล้วนะครับว่ากระบวนการพวกนี้มันทำยังไงถ้าท่านเห็นด้วยกับการเป็นวาระแห่งชาติสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องใช้ทรัพยากรทั้งหมดนะครับในการที่จะดำเนินการเรื่องนี้ผมยืนยันกับท่านนะครับว่าผมในฐานะประธานกรรมาธิการความมั่นคงผมมีโอกาสได้คุยกับหน่วยงานความความมั่นคงเยอะมากเรามีศักยภาพที่จะทำแต่เราต้องใช้คนให้เป็นและที่สำคัญนะเราต้องมีงบประมาณให้เขาถ้าท่านทำงบประมาณแบบเดิมเราจะแก้พวกนี้ไม่ได้ดังนั้นงบประมาณปีถัดไปคาดหวังมากๆครับว่าจะทำเรื่องนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติและใช้งบประมาณอย่างมีคุณค่าในการปราบปรามเรื่อง call center และ scammer อย่างจริงจังขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับท่านประเสริฐครับเชิญครับ
อนุญาตสั้นๆนะก็ยินดีรับข้อเสนอของท่านรังสิมันต์ไปนะครับก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ก็เป็นการอภิปรายที่และการตอบคำถามที่มีประโยชน์ต่อสภาและต่อรัฐบาลมากนะครับกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ ครับขอเชิญผู้อภิปรายท่านต่อไปครับท่านพนิดามงคลสวัสดิ์ครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะกราบเรียนท่านประธานดิฉันพนิดามงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขตหนึ่งอำเภอเมืองตำบลไทยบ้านปากน้ำบางเมืองบางโปรงบางด้วนพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้ดิฉันขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายทั่วไปถึงรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสองในหัวข้อนิติธรรมเพื่อใคร